สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ หมอปลาเผยถึงการรอฟังคำพิพากษาว่า รอจนนอนไม่หลับ เพราะตื่นเต้นเหมือนใครหลายคน และอยากจะรู้ว่าคดีมันจะไปจบอย่างไร ซึ่งตนเองก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตั้งแต่ตอนที่นายชัยพลเขาไม่มีอะไรเลย ไปเจอตอนเขานอนเหมือนคนหมดอะไรตายอยากเลย ส่วนตนเองได้ลงพื้นที่ไปนั้น เพราะมีตำรวจนายหนึ่งมาติดต่อตน บอกว่าเป็นคดีที่ซับซ้อน หาหลักฐานยาก อาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวลี้ลับ พอตนเองไปเจอเขา ก็เกิดความสงสาร แต่วันนี้ภาพที่เห็นเขาก็เป็นอีกอย่างแล้ว ซึ่งในตอนนั้นคนไทยก็เกิดความสงสาร เริ่มที่จะบริจาคเงินช่วยเขา อะไรที่ช่วยได้ เราช่วย ยอมรับว่าเราเริ่มจากการสงสารคน แล้วเขาก็มาเริ่มที่จะสงสัยตนเอง ในช่วงแรกที่เกิดเหตุที่เป็นประเด็นกัน เรื่องการปักธูปกับหัว ในตอนนั้นนายชัยพลเขาทำเอง แต่มีคนที่มาปรึกษาตนว่าจะทำอย่างไรดี เพราะการปักธูปกับหัว เหมือนกับการลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านเขาเริ่มที่จะไม่พอใจ ตนเองจึงออกโรงที่จะปกป้อง บอกทุกคนไปว่า ตนเองเป็นคนสั่งเพื่อปกป้องนายชัยพล แต่จริงๆแล้วการปักธูปกับหัว ก็เหมือนการกับคำสาบาน จนสุดท้ายก็แยกวงกัน เพราะเขาเริ่มระแวงตนที่ออกมาปกป้อง ซึ่งจุดแตกหักคือตอนที่นัดเขาไปหาบุคคล3คน ที่เป็นคนในบ้านกกอก แล้วบอกว่าเห็นเหตุการณ์ ในตอนนั้นก็พาทนายเกิดผลไปด้วย แต่ปรากฏว่านายชัยพลหายตัวไป ไม่มาตามนัด และมาหาอีกทีตอนมืด ซึ่งก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว ทำให้ตนเองค่อยๆที่จะถอยออกมา เรามาต่อกันที่ทางด้านของชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โดยคุณลุงทิวาสุวรรณหงษ์ได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มอย่าหาทำแฟนคลับ ได้โพสต์ข้อความที่ว่า มีคนประกาศจะไปขอขมาจำเลยในพรุ่งนี้ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไม่มีอุดมการณ์เพื่อความอยู่รอด เสียหมาเลยไปขอโทษเรื่องอะไร คุณลุงทิวาได้มีการตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า เรื่องที่เคยแซะจำเลยเวลาไลฟ์สด สารภาพว่าทำผิดไป กลับใจไปอยู่กับจำเลยเรียบร้อย สงสารเด็กที่เสียเลย จำเลยกลับมาเป็นตัวเงินตัวทองของยูทูบเบอร์ไส้แห้งทั้งหลายอีกครั้ง ตู่ย้ำนะถ้ามีไข่แต่ละคนโพสต์เจอตู่คานเข่าเข้าไปด้วยนะ ชายก็โดนถีบออกมาแต่แรกจนต้องไปอยู่กับหมอป่าทำคอนเทนต์อยู่พักหนึ่ง ก็ยังเคยมีปัญหากับพี่น้ำฟ้ามาก็เคย บักพลมันเค้นฝังหุ่นเดอ มันไม่ได้ใจดีกับใคร ได้ข่าวว่าสองตัวที่ย้ายข้างหลงไปร่วมงานแถลงข่าวด้วย ไอ้จำเลยไม่ต้อนรับจริงไหมคะ ไอ้หนุ่ยกับไอ้ดาบเปล่าใช่ค่ะ เงินเท่านั้นที่ติ๊กต้องการ คงนอนหลับแล้วสินะ เดี๋ยวอีกสักพักเริ่มได้ฝ่ายจำเลยผมตุ๊กติ๊กลูกศิษย์พวยเถอะครับ ชีวิตมันหมดหนทางที่จะทำมาหากินขนาดนี้เลยหรอ ส่วนชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ คุณไดโคลุนายได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่มอย่าหาทำแฟนคลับได้โพสต์ข้อความที่ว่า วันนี้จะมีไอ้พวกจำพวกสิ้นไร้ไม้ตอกไปขอขมาไอ้ขี้คอกขันห้าขันแปด ทำไปด้วยนะ น่าขยักขยงที่แท้เหยียบเรือสองแคมมาโดยตลอด กันไม่อยู่เพราะอำนาจเงินมันทำได้จริงๆบอกจะเป็นกลางกลางแบบไหนตู้อยากจะเห็นเหมือนกันกลางแบบเลียทีนไม่ได้ เรียกกลางนะแก่นั้นเรียกถวายหัวเป็นขี้ข้า แกไม่ใช่พ่อใช่แม่ตู้หรอกตู้ดูมึงแกมาหลายปีคิดว่าจะเต็มร้อย ตะกะเห็นแก่เงินทุยรับไม่ได้ก็ออกจากกลุ่มนี้ไปซะ หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไม่น่าเชื่อเนาะคิดว่าจะเป็นคนดีในที่สุดก็แพ้เงิน แต่มันน่าสมเพชตรงที่แป๊บเดียวเปลี่ยนมันง่ายโพด ทุกสิ่งทุกอย่างคือคอนเทนต์ เอกเด็กท่าพุ รถพยาบาลด้วยใช่ไหม ฮึฮึสรุปก็มิจฉาชีพกลับไปรวมตัวกันครั้งสุดท้ายเพื่อกอบโกยเงินก้อนสุดท้ายจาก FC นั่นเอง อยู่ตรงกลางครับกลางหว่างไข่ ต่อที่แปลว่าส่งทิ้งฮ่าฮ่าฮ่า ตูว่าล่ะเห็นตอนที่พี่น้ำฟ้าร้องไห้อยากกลับ มันเสือกอยากอยู่ต่อ เห็นเงินเมื่อวานถึงกับคัง จำเลยที่สองบอกว่า มามากราบตูซะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมวะมันทำเพื่ออะไร ไม่อายเหรอนี่เห็นแล้วก็อายแทน นางแตนได้ทีก็สวมบทเป็นนางเอกใหญ่เลย เสียดายเงินค่าสติกเกอร์ที่เคยส่งให้มันไป ของเราร่วมบริจาคซื้อรถพยาบาล เฮ้ย ตอนนี้จำเลยอ้าแขนเรียบร้อยทุกคนที่กลับใจให้สื่อเห็นว่าจำเลยเป็นคนดีไม่ได้อคติหรือคิดร้ายกับใครและทำให้คนเห็นว่าคนที่เคยด่าว่าจำเลยคิดได้ว่าจำเลยเป็นคนดีเลยอยากกลับตัวกลับใจมาขอโทษจากการกระทำที่ผ่านมา เข้าทางจำเลยหมด FC พอโตสายเปทั้งหลาย เปมันด้วยนะ จากทีมคนช่วยเหลือจำเลยให้พ้นคุกพ้นภัยในช่วงแรกกลับเป็นสยบใต้ทีมจำเลยอีกตัว